แหล่งที่มาของตัวหนังสือเลือนหายไปตามกาลเวลา และการสืบหาต้นกำเนิดของภาษาก็เป็นสิ่งต้องห้าม แต่นับตั้งแต่ตัวอักษรถือกำเนิดขึ้นมา พวกมันก็ได้บันทึกทุกอย่างไว้อย่างเงียบงัน ท้องฟ้า ดวงดาว ทิวเขา และเหล่าปักษา ความขัดแย้ง สันติสุข และชีวิตของผู้คนในหลากหลายแง่มุม ตัวหนังสือนับไม่ถ้วนร้อยเรียงเป็นพงศาวดาร รวบรวมเป็นประวัติศาสตร์ และเก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลัง เสมียนไม่เพียงบันทึกความจริง แต่ยังบันทึกคำถามที่ไร้ซึ่งคำตอบ หลายคำถามนั้นจะไม่มีวันได้รับคำตอบตลอดกาล คำตอบสำหรับคำถามแห่งนิรันดร์ที่ลึกซึ้งที่สุด มีเพียงความเงียบงันอันไร้สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์เท่านั้น